สวัสดีครับ พบกับช่องลูกบ่าวหล้าอีแม่แหมแล้วนะครับ วันนี้ลูกบ่าวหล้าอีแม่จะมาทำเมนูแกงอ่อมปลาช่อนนะครับ หรือปลากอนะครับ นี่ครับวันที่เขาไปตอดแหวันนั้นนะครับเนาะ นี่ครับ คาบที่สองครับคาบแรกเขาแอปไปละคาบที่สองนี่ครับ นี่ครับสามตัวนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ได้ตำน้ำพริกไปแล้วนะครับเนาะน้ำพริกแกงอ่อมกับคล้ายๆกับน้ำพริกแอปนั่นเนาะ ก็จะมีพริกแห้งคั่วหอมขาวนะครับเนาะจะไคร้ข่าบอกแคนน้ำหอมป้อมนะครับเนาะเราจะไปใส่ขมิ้นนะครับเนาะแกงอ่อมนี่ แต่ผมจะใส่กะปิแกงไว้ด้วยนะครับกะปิแกงครับผมก็ได้ตำรวมกันแล้วนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ ใบหอมป้อมต้นหอมครับ นี่ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ แต่ขั้นตอนแรกผมจะโซ่น้ำมันให้น้อยนะครับเนาะ เอาน้ำพริก โซ่น้ำมันให้น้อยครับ นะครับบ่ต้องให้ไฟฮ้อนแต่นะครับ เอามาโซ่น้ำพริกให้มันหอมนะครับเนาะ นี่ครับ คั่วน้ำพริกก่อนนะครับเนาะโซ่นะครับ ให้มันหอมนะครับเนาะ อืม หอมขนาดเลยครับ สูตรไข่สูตรมันเนาะครับเนาะอยู่ที่คนมักครับ บ่มีผิดบ่มีถูกนะครับเนาะ แต่สูตรผมนี่จะโซ่น้ำมันให้ก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ เอาปลาลงไปโซ่เลยกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ หอมขนาดเลยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ นี่ครับ อืม หอมมากเลยครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับ น้ำล้างครกครับ นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับ อันบ่ล้ำเลยนะครับ น้ำล้างครกนี่ครับ นี่ครับ นี่ ลำแน่นอนครับ ใส่น้ำล้างครกไปแล้วครับ นะครับ นี่ครับ รอมันเดือดนะครับ เราก็คนนะครับเนาะ ว่าอันมันจะคาวครับ นี่นะครับ น้ำเดือดแล้วเนาะ มาคนเลยครับ นี่ครับ หอมขนาดนี้ครับ นี่ครับ เอามาปรุงรสกันเลยครับเนาะ นี่ครับ ใส่เกลือครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ชูรสครับ นี่ครับ ชูรสครับ ใส่ไปจิ้มไปนะครับเนาะ ใส่ ก้อยๆจิ้มครับ ใส่นักมันจะล่ำไหมครับ นี่ครับ อืม โอเคแล้วครับ รอสักกำครับ รอปลาสุกนะครับเนาะ นี่ครับ อื้อหือ เนื้อปลาขาวๆเลยครับ หอมมากครับ นี่ครับ ผมว่าปลาน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ผักเลยครับ นี่ครับ ใบหอมป้อมต้นหอมครับ ใส่ลงไปครับ ใส่แล้วปิดแก๊สเลยครับ อืม ขาดไปหำอย่างเนาะครับเนาะ ถ้ามีใบบักคูนนะครับเนาะ หอมครับ แต่ผมไปกาตะกี้ผมลืมซื้อครับ นี่ครับ เป็นไงครับ น่ากินวะครับ แกงอ่อมปลากอเนาะครับเนาะ ปลาช่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ อืม จิ้นขาวๆเลยครับเนาะ อืม นี่ครับ หอมมากเลยครับ ล้ำแน่นอนครับ ลูกบ่าวหล้าอีแม่รับประกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ลูกบ่าวหล้าอีแม่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกบ่าวหล้าอีแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ